ไส้เดือนสวยๆ
แล้วนี่ก็ไส้เดือนหมูอ้วนเข้ามาบ้านเนาะ เขามาขุด
ไส้เดือน
ขุดไปก็บ่นไป
ต้นไม้งามคือหยัง ไส้เดือน ไส้เดือน อันนี้มันขาดแล้วบ่เอา ไปกรุงเทพฯบ่ได้ น่าจะเป็นขี้กระเดือนก็นะ มา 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 เอา ปูด โอ้ยเนาะ อย่าหนีเด้อ เอาไปเที่ยวกรุงเทพฯ โอ้ ตัวส่ำงู
ดูไปก็คล้ายๆ งูนะ ระวังมันกัดเด้ออ้วน
ตัวขาดง่ายแท้ นี่ได้ก่อ ได้อยู่เนาะ เอามาเลย <laughs> โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ส่ำงูดินเลยนี่ โอ้ย ปูด โอ้ย เสียดาย ปูด เอาไป บ่ตายดอก ตัวขาดบ่เอาเด้อ เอา ได้ตัวเดียว มีแต่ตัวปูดคือผ่อยแท้วะ มีวะ บ่มี ใส่จบปริญญาแล้ววะ ขี้คูเนี่ยนี่ ฮะ ไปอยู่ไหน ออกมา ตัวนี้ก็ขาด ตัวนี้ก็ขาดครึ่ง ปูด ขี้คูขี้เดียน เบา นี่ตัวปูดปูด
ตัวขาดๆ นะ ภาษาเหนือเขาเอิ้น
เอาตัวงามๆ สักตัว เอ้า ตัวนี้
ขาดง่ายไส้เดือนธรรมชาติเนาะ
ได้ตัวนี้ได้ บ่ปูดตัวนี้ได้ ได้อยู่ตัวนี้ ไหน
ตัวงามๆ ได้แต่ตัวจ่อยๆ
เอาๆ
ตัวผอม
ดิ้นนี่จัง สลัดเด้อ ไส้เดือนขี้คูหมู่นี่ สิเอาไปเลี้ยงกรุงเทพฯ อ่ะ โอ้ ตัวนี้ปูด ขาด ไป
เบิ่งแล้วก็เป็นตาน่าฮักเนาะ ไส้เดือนนะ ตัวมันอ่อนๆ นิ่มๆ ลื่นๆ
จะนะ ไส้เดือนเรานะ ว้าบ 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 เอา ไส้เดือน งามๆ
ป๊าด คือได้หลายแท้
ไส้เดือนอุตรดิตถ์
พอละอ้วน
ไป เนาะ 3 ธันวาเนาะ มาบ้านก็เลยเอาไส้เดือนไปปลูก
เอาไปหลายสิมันสิตายเนาะ นี่มันเป็นไส้เดือนธรรมชาติเด้ ไปแปลกถิ่น รอดบ่รอดบ่รู้
ไส้เดือนไปใส่ต้นไม้ เดี๋ยวจะไปปล่อยกรุงเทพฯ มีแต่ฮากไม้ แต่ต้องเอาดินเก่า เอาดินเก่าเข้าไปด้วยเด้อ ทีเนี้ยเขาจะคุ้นเคยเนาะ วิตามินหลาย
บ่อยากสิคุยเนาะ ขุดมาตั้ง 3 ชั่วโมงแล้วนี่ ได้ส่ำนี้แหละ <laughs> ตัดต่อขนาด
ดินคืนให้เขา
โอเค โอเค ขอบคุณเด้อที่
เคลียร์ดินให้มันสภาพสวยงามคือเก่า
มาชมมาเบิ่งเนาะ ไส้เดือนธรรมชาติเนาะ เอา
ล้าง รองเท้าคู่เดียว ทำทุกอย่าง ขับแท็กซี่ ขุดไส้เดือน ทำคอนเทนต์เนาะ